ดีเซลล้วนวิ่งน้อยราคาเบาๆเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ C220d Exclusive Facelift ด้วยนะคะ วันนี้ได้รถสีดำเบาะเบจสุดสวยเลยค่ะ กันชนหน้ากระจังหน้าหรือว่าไฟหน้านะคะ ดีไซน์นี้ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆ กระจังหน้า Diamond Grille มาพร้อมกับไฟหน้า Multi-Beam ด้วยนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะมาด้วยกัน 18 นิ้วค่ะ ลวดลายเป็นแบบลายซี่สี two-tone bi-color ด้วยนะคะ ช่วงล่างของตัว C-Class Exclusive เนี่ยนุ่มนวลมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านท้ายนี้นะคะ โมเดลนี้ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นโคมสีแดงขนาดใหญ่เลยนะคะ ในส่วน diffuser ด้านท้ายนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของตัวรุ่น Exclusive ค่ะ โดดเด่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขอบโครเมียมนะคะ หรือว่า detail ต่างๆ นั่นเองค่ะ เปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ เพียงแค่เราใช้มือกดเบาๆแบบนี้ค่ะ ก็เปิดได้แล้วนะคะ เป็นแบบออโต้เลยค่ะ และพื้นที่เก็บของกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณลูกค้ายังสามารถพับตัวเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อีกค่ะ ตอนปิดก็สะดวกสบายไม่แพ้กันเป็นระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาค่าตัวคันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ว่าราคาดีมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยค่ะ และคุณลูกค้ายังได้ขับรถเครื่องยนต์ดีเซลล้วนอีกด้วยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะ ได้พละกำลังแรงม้า 194 แรงม้า ได้เกียร์ 7 สปีดด้วยนะคะ และบอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ขับดีขับนิ่มขับสนุกที่สุดเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ รีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายด่วนเลยค่ะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกอะไรของเรา www.benzcar.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยค่ะ และด้านในคันนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าด้านในกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ และโดดเด่นด้วยเบาะสีเบจค่ะ ดูสะอาดตามากๆ และยิ่งทำให้ด้านในดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ตัวเบาะนี้จะเป็นเบาะหนังเต็ม แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นสีเบจเช่นกันนะคะ จุดเด่นของรถ Exclusive อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือความหรูหรานั่นเองค่ะ เขาจะแซมส่งตัวลายไม้นะคะ เพื่อความหรูหรานั่นเองค่ะ มีตัวนาฬิกาโลโก้ Mercedes-Benz ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Facelift ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มเติมมาก็คือหน้าจอดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ เป็นจอที่มีขนาดยาวและมีความสวยมากๆด้วยนะคะ ภาพละเอียดคมชัดมากๆเลยค่ะ การใช้งานมีโหมดการใช้งานให้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งตัว Radio สื่อมีเดียต่างๆ โทรศัพท์เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ ตั้งค่าตัวรถได้ แล้วก็ดู Navigation ได้นะคะ แถมยังมีตัวกล้องถอยหลังให้อีกด้วยค่ะ มีตัวช่วยจอด Parking Pilot ให้คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่ถอยเข้าซองไม่ถนัดนะคะ สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เลยค่ะ โหมด Dynamic Select นะคะ ปรับรูปแบบการขับขี่ได้ค่ะ พวงมาลัยก็เป็นของรุ่น Facelift ค่ะ สวยเด่นมากๆ ก้าน multifunction เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยลักษณะเป็นแบบตัว 3 ก้านนั่นเองค่ะ ขอย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์ดีเซลอัตราเร่งดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ผู้ที่นั่งด้านหลังนี้นะคะ มี option ก็คือที่วางมือตรงกลางแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ด้วยค่ะ มีช่องแอร์ที่แยกมาจากด้านหน้านะคะ รวมถึงม่านข้างด้วยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีตัวม่านหลังให้อีกด้วยค่ะ ใครที่ใช้รถคันนี้นะคะ เดินทางไกลหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าแดดจะส่องเข้ามาด้านหลังหรือเปล่าสบายหายห่วงเลยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะคันนี้ให้คะแนนเต็ม 10 ไม่หักเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าได้ทั้งรถที่สวยเลขไมล์น้อย ราคาดีแถมได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C220d Exclusive Facelift คันนี้เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้น ราคานี้คุ้มแบบนี้รีบด่วนเลยนะคะ รถสวยราคาดีลโดนใจแบบนี้ต้องรีบด่วนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ